เริ่มถ่ายกระปริบกระปรอยรู้สึกว่าถ่ายไม่หมดถ่ายไม่สุดเริ่มเจ็บที่ท้องขวาแล้วเนี่ยแสดงว่าสัญญาณลำไส้แปรปรวนเริ่มทำงานและรีบรักษาอย่าปล่อยไว้ถ้าปล่อยไว้เสี่ยงเป็นมะเร็งสูง
พี่แอร์ครับ ลำไส้แปรปรวนเนี่ยส่งผลเสียอย่างไรบ้าง
ลำไส้แปรปรวนส่งผลเสียกับชีวิตประจำวันเนี่ยหนักมากเลยนะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยไม่ปกติบางทีเวลาจะไปไหนเวลาจะเดินทางมันก็เหมือนมีอาการแบบท้องเสียตลอดเวลาไม่ค่อยมั่นใจในการเดินทางการขับถ่ายเนี่ยเริ่มถ่ายกระปริบกระปรอยสาเหตุของอาการลำไส้แปรปรวนเนี่ยมันก็มาจากหนึ่งเลยก็คือความเครียดคนที่มีความเครียดสูงมันทำให้ลำไส้เนี่ยมันทำงานได้ไม่ปกติ2คนที่มีอาการท้องผูกเรื้อรัง3คนที่มีอาการแพนิคพวกนี้อาหารเป็นพิษสกปรกมีแบคทีเรียเยอะจนเกินไปจนเกิดแผลในกระเพาะอาหารลำไส้ลำไส้ติดเชื้อเป็นแผลติดเชื้อในลำไส้ทำให้ลำไส้แปรปรวนได้ถ้าไม่รักษาเพราะว่าจำนวนโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ดีในร่างกายมันตายเหมือนกับว่าไม่มี balance ไม่มีสมดุลกำลังกินอะไรอร่อยๆก็ต้องวิ่งไปถ่ายอีกแล้วทีเนี้ยเวลาจะกลับมาดูแลตัวเองเราก็ต้องกลับมาทานอาหารที่มีกากใยแล้วก็ไฟเบอร์สูงเพื่อที่จะได้เคลียร์ของเก่าของเสียออกจากลำไส้ซึ่งหลายๆคนไม่กินผักผลไม้พี่ก็จะแนะนำเลย PREB Prebiotic 1ซองเทียบเท่ากับการทานผักผลไม้ 1.2 กิโลกรัมเคลียร์ของเก่าของเสียออกได้หมดเลยนะคะแล้วจะช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารกลับมาทำงานได้แบบปกติสุขลำไส้ดีคุณภาพชีวิตดีอะไรอะไรมันก็ดีไปหมดฟังคลิปนี้อยู่ไม่ต้องลังเลและรีบโทรมาสั่งเลยซื้อ1กล่องแถมฟรี2กล่องจ่ายเพียง 2,099 บาทเท่านั้นค่ะ